อุตส่าห์เดินทางมาตั้ง 600 กว่าโลครับมามันมีเรื่องราวผมก็เป็นป่วยซึมเศร้าครับพอมาดูคลิปน้องก็
คิดจะขับรถไปเรื่อยๆจะฆ่าตัวตาย
หายก็จะแย่จะคิดว่าจะกลับแล้วอยากจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ
โอ้ยถึงขนาดนั้นครับ
พอดีคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเด้งขึ้นไปแล้วก็
ขนาดน้องหญิงยังมีกำลังใจเราไม่มีกำลังใจ
ขนาด
ตอนนี้ถือได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นยาใจให้สำหรับ FC หลากหลายคนพี่น้อง รวมถึงทางด้านอาจารย์สองท่านนี้ด้วยพี่น้อง เป็นจังใดแน่นะคะว่ากันมายอมลงทุนเดินทางนะคะเป็นระยะทาง 600 กว่าโลเพื่อมาหาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องเป็นจังใดนะคะคือว่าสำหรับทางอาจารย์สองท่านนี้พี่น้องเพิ่นได้เป็น FC แฟนคลับของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนแรกก็บ่ได้เป็นพี่น้องค่ะ แต่ว่าด้วยอะไรไม่รู้ดลบันดาลใจให้เพิ่นไปเบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จนทำให้ติดเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องนะคะแล้วก็สำหรับทางด้านอาจารย์คุณครูท่านนี้นะคะที่ว่าเป็นผู้ชายนี่พี่น้องเพิ่นนะคะได้ออกมาเผยนะคะว่าเกือบฆ่าตัวตายพี่น้องนะคะขี่รถไปจั่งซี้ละเพื่อที่จะไปหาฆ่าตัวตายขี่รถจะไปเรื่อยพี่น้องเพื่อที่จะนี่ล่ะคือว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังแล้วพี่น้องนะคะเหมือนแบบชีวิตนี้ไม่รู้ว่าจะต้องเป็นอย่างไรแล้วคือว่ามีปัญหานะมีปัญหาภายในครอบครัวมีปัญหากับชีวิตของตัวเองนี่ล่ะพี่น้องแล้วก็จนคิดอยากจะฆ่าตัวตายนะคะแล้วบัดนี้บ่รู้ว่า อะไรทำให้คลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเด้งขึ้นมาพี่น้อง แล้วบัดนี้เล่าเลยได้กดเข้าไปเบิ่งนะคะในตอนที่อุ๋งอิ๋งมาออดิชั่นกับบอสโจอยู่หลังเวทีสำหรับคลิปนี้นี่ถือว่าเป็นคลิปที่หลายคนได้เห็นแล้วก็พากันมีกำลังใจพี่น้องเป็นหยังว่าติสำหรับคลิปนี้นี่ถือว่ายอดวิวเยอะมากๆนะคะสำหรับบอสโจยมนินทร์พ้องแต่ได้มีการทำคลิปนี้ออกมาผ่านช่อง YouTube สาวน้อยเพชรแพงพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะได้หลายกว่าล้านวิวแล้วก็ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้แจ้งเตือนไปให้หลายๆคนได้เห็นกันรวมถึงทางคุณครูท่านนี้ด้วยพี่น้องเพิ่นก็ได้เห็นคลิปน้องอุ๋งอิ๋งขี่รถไปนะคะเพื่อที่จะไปหาฆ่าตัวตายแล้วบัดนี้คลิปน้องอุ๋งอิ๋งเด้งขึ้นมาเราเลยได้กดเบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วบัดนี้พี่น้องเป็นจังใดนะคะเล่าเลยไม่ฆ่าตัวตายพี่น้องถือว่าคลิปอุ๋งอิ๋งช่วยชีวิตไว้นะคะแล้วบัดนี้เราก็เลยได้มีการกดติดตามน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ได้เห็นถึงความน่ารักของเด็กน้อยคนนี้ตั้งแต่มื้อแรกที่มาสมัครกับบอสโจอยู่หลังเวทีแล้วก็ตอนนี้ก็เป็น FC ตัวยงนะคะยอมลงทุนเดินทางนะคะจากเพชรบูรณ์พี่น้องนะคะเดินทางมาเป็นระยะนะคะเป็นระยะทาง600กว่าโลนะคะยอมลงทุนเพื่อที่จะมาหาอุ๋งอิ๋งสำหรับมื้อวานนี้เป็นจังไดแน่พี่น้อง เพิ่นก็ได้มีการร่วมทำบุญกับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งด้วย ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆ พี่น้อง หลายๆ คนได้เห็นสำหรับครอบครัวอุ๋งอิ๋งทำบุญนะคะ กะหลายคนก็พากันชื่นใจพี่น้อง สำหรับครอบครัวนี้ถือว่าเป็นครอบครัวสายบุญจริงๆ นะคะ แล้วก็สำหรับนะคะกรณีของทางด้านคุณครูท่านนี้เพิ่นก็ว่านี่ล่ะ เพิ่นก็ได้มีการเกษียณอายุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่นก็ว่าตื่นตี 3 ครึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะดูคลิปอุ๋งอิ๋ง ตื่นตี 3 ครึ่งขึ้นมาเบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋งสองคลิปก่อน แล้วก็ไปออกกำลังกาย แล้วก็มาเบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิ๋งอีกเทื่อนะคะ ลาวว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่จั่งซี้ล่ะนะคะ คือว่าชีวิตหลังวัยเกษียณนี่บ่มีหยังต้องเฮ็ดแล้วนะคะ เพิ่นก็ได้มีการเปิดเบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับมื้อวานนี้แล้วก็ได้มีการเดินทางมาหาน้องถึงบ้านหนองคูนะคะ จังหวัดนี่ล่ะ ศรีสะเกษพี่น้องนะคะ ถือว่าเพิ่นลงทุนมากๆ เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งนะคะเป็นยาใจนะคะ เป็นพลังให้สำหรับ FC หลากหลายคนได้มีแฮงต่อสู้ในแต่ละมื้อพี่น้องค่ะ ต้องยอมรับอีหลีนะคะว่าน้องนี่ถือว่าเหมือนเป็นนางฟ้าลงมาเกิด เหมือนเป็นนางฟ้าเดินดินจริงๆ พี่น้องนะ แอดมินบ่ได้ว่าสิชื่นชม บ่ได้ว่าสิเยินยอคักเยินยอแน่เด้พี่น้อง คือว่าแอดมินได้เห็นมาแล้วมันเป็นเรื่องจริงนะคะ แอดมินได้สังเกตแล้วก็ได้เห็นตั้งแต่มื้อแรกที่น้องมาอยู่ในวงแล้วนะคะ คือว่ามีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นกับเด็กน้อยคนนี้นี่หลายเรื่องมากๆ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเด็กน้อยคนหนึ่ง กับเด็กน้อยตาดำคนหนึ่งนะคะ ที่ว่าก่อนสิมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรแพงนี่ ชีวิตน้องลำบากส่ำใดนะคะ แล้วก็บ่รู้ว่าอิหยังดลบันดาลให้น้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจได้มาพ้อกันพี่น้องนะ ถือว่าพลิกชีวิตนะ พลิกผัน พลิกทุกอย่างเฮ็ดให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะมีกินมีใช้เท่าทุกวันนี้พี่น้อง ถือว่านี่แหละเพิ่นพากันว่าบอสโจกับอุ๋งอิ๋งเป็นพ่อลูกคู่บุญกันจริงๆ พอตั้งแต่ได้มาอยู่นำกันแล้ว พากันสร้าง พากันพาวงสาวน้อยเพชรแพงเจริญรุ่งเรือง บอสโจรับน้องอุ๋งอิ๋งมาเป็นลูกบุญธรรมพี่น้อง แล้วก็พากันสร้างนะคะ พากันนี่ล่ะ ทำให้คิวการคิวงานสุดฮอดสุดปังอีหลี ท่านต้องยอมรับเลยนะคะว่าสำหรับวงสาวน้อยเพชรแพงนี่มีคิวการคิวงานติดต่อมาแบบรัวปังๆ เพราะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่านี่ล่ะ ก่อนหน้านี้สำหรับวงสาวน้อยนี่บ่ได้ว่ามีกระแสดังขนาดนี้ บ่ได้ว่ามีคิวการคิวงานหลายขนาดนี้พี่น้อง แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่าตั้งแต่มีอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่นะ ผู้จัดผู้จ้างหลากหลายทิศทาง บ่ว่าสิเป็นภาคกลาง ภาคใต้ ภาคเหนือนะคะ ติดต่อวงสาวน้อยไปทำการแสดงนะคะ บ่หวั่นบ่ไหวนะคะ ถือได้ว่าคิวงานนี่แน่นมากนะคะ ต้องยอมรับนะคะถึงกระแสของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆ พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องนะคะ กะบ่แม่นเพียงแค่ว่า อาจารย์ท่านนี้นะ มีอีกหลากหลายคนหลากหลายกรณีนะที่ว่าได้เห็นคลิปน้องอุ๋งอิ๋งนะแล้วมีแรงบันดาลใจได้มีพลังนะต่อสู้ในแต่ละวัน ห่าลางคนว่ามื้อหนึ่งนี่คันข้อยบ่ได้เบิ่งคลิปน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่ได้เลยนะคะ เพิ่นต้องเบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋ง เพิ่นต้องเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง คือว่าต้องดูความเคลื่อนไหวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตื่นขึ้นมาตี 5 พี่น้อง ปกติห่าลางคนสิไปนึ่งข้าว แต่ว่าสำหรับบางคนต้องเปิดดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง เพื่อที่จะให้เจ้าของมีแฮงนะ ถือว่าน้องนี่กะบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นได้บ่พี่น้องนะคะว่าเหมือนน้องเป็นนางฟ้าหรือว่าเป็นยาใจให้สำหรับหลายๆคนไปแล้วตอนนี้พี่น้อง แล้วก็บ่ว่าสิมีปัญหานะคะ บ่ว่าครอบครัวน้องสิมีปัญหา หรือว่าน้องสิพ้อกับอุปสรรค ผู้ใดที่มาดราม่าน้อง สำหรับ FC แฟนคลับพร้อมที่จะปกป้อง พร้อมที่จะแห่นะคะ เผชิญนะคะ คือว่าบ่มีผู้ใดมาสามารถเฮ็ดน้องอุ๋งอิ๋งได้นะคะ สำหรับคนที่มาดราม่าน้อง FC ก็บอกน้องตลอดนะคะว่าให้น้องปล่อยผ่านนะคะ สำหรับคนที่มาดราม่านี่เพิ่นบ่กล้ามาว่าต่อหน้าเฮาดอกค่ะ เพิ่นว่าได้เพียงแค่ผ่านโซเชียลนะคะ ถ้าปล่อยผ่านเฮาก็สิผ่านมันไปได้ สำหรับอุ๋งอิ๋ง พอตั้งแต่ได้ฟังคำสำหรับ FC บอกมาจั่งซี้น้องก็ได้เอาไปใช้นะคะ คือว่าปล่อยผ่านนะคะ คนที่ซังน้องมีอยู่พี่น้อง มีอยู่แต่ว่ามีน้อย แต่ว่าสำหรับคนที่รักน้องนี่ถือว่ามีมากนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี้นะคะ เฮากะนี่ล่ะ สำหรับผู้ใดก็ตามที่ว่าจะมาทำร้ายน้อง หรือว่าจะมาดราม่าว่าให้น้อง สำหรับ FC พร้อมที่จะปกป้อง พร้อมที่จะเผชิญนะคะ คือว่าบ่มีผู้ใดมารังแกน้องอุ๋งอิ๋งได้นะคะ แล้วก็นี่ล่ะ สำหรับน้องก็ว่ากันว่าความฮอตความปังของอุ๋งอิ๋งจะดังแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ พี่น้องนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็นี่ล่ะ ให้น้องอยู่กับบอสโจ กับวงสาวน้อย ให้อยู่กับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบนี้ต่อไปตลอดไปนะคะ ให้อยู่คู่กับบอสโจ ให้เป็นพ่อลูกคู่แบบนี้ตลอดไปนะคะ นั่นล่ะพี่น้องนะคะ ก็ฝากสำหรับผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ไปกดติดตามให้น้องหลายๆนะคะ สำหรับเฟซบุ๊กส่วนตัวของน้องตอนนี้ผู้ติดตาม 200,000 กว่าแล้ว ก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้อง มาอยู่ในวงยังไม่ถึงปีนะคะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่าอุ๋งอิ๋งกระแสมาแรงมากๆ พี่น้องนะคะ นั่นล่ะพี่น้องนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็สวัสดีค่ะ